ครับสวัสดีครับ พบกับผมทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินติดถนนสี่เลนนะครับ เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสองหก ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ เนื้อที่ สาม ไร่ สอง งาน สิบสาม ตารางวานะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลทองหลาง อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ที่ดินแปลงนี้มีหน้ากว้างอยู่ที่ สี่สิบ เมตร ลึกเข้ามา หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ อยู่ห่างจากอบต.ทองหลางประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ จะมีอบต.มีสถานีอนามัยนะครับ หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับ ตำบลทองหลาง อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ ห้าร้อย เมตรแค่นั้นเองนะครับ ที่เรามองเห็นอยู่ฝั่งขวามือนะครับ จะเป็นอบต.แปลงนี้อยู่ห่างจากสนามบินโคราชนะครับ มาประมาณ เจ็ด กิโลเมตร บริเวณรอบๆก็จะเป็นที่ไร่นะครับ เป็นไร่มันสำปะหลังไร่อ้อยนะครับ ที่เราเห็นขาวๆก็จะเป็นไร่อ้อยนะครับ หลังจากมีการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ตรงเข้าไปด้านหน้าจะเป็นที่ว่าการอำเภอจักราชนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ สิบ กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับคือสภาพของ ถนนสี่เลนนะครับ ทางหลวงชนบทหมายเลข สองสองหก เชื่อมระหว่างราชสีมาอุบลราชธานีนะครับ แปลงนี้อยู่ห่างจากชุมชนนะครับมาประมาณ แปดร้อย เมตรนะครับ จะมีโรงเรียนนะครับ เป็นโรงเรียนมัธยมนะครับ โรงเรียนประถมอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ แปดร้อย เมตรนะครับ แปลงนี้อยู่ห่างจากสามแยกหัวทะเลอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ ห่างมาประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตร ห่างจาก ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมานะครับ สามสิบสาม กิโลเมตร เดอะมอลล์โคราชห่างจากนี้ไป สามสิบหก กิโลเมตรนะครับ แปลงนี้นะครับหันหน้าไปทางทิศเหนือ ที่ดินอยู่สูงระดับเดียวกับถนนสี่เลนด้านหน้านะครับ สามารถมาปลูกสร้าง ทำกิจการค้าขายได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมภาพวิดีโอนะครับ ซึ่งได้เคยนำเสนอไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ พาเข้าบริเวณแปลงที่ดินนะครับขับรถตามถนน ทางหลวงแผ่นดินเส้นนี้เข้ามานะครับ ด้านหน้าเราจะเป็นหมู่บ้านนะครับมีหมู่บ้านอยู่สองหมู่บ้านขนาดใหญ่นะครับห่างจากแปลงที่ดินแปลงนี้ไปประมาณแปดร้อยเมตรนะครับชื่อว่าบ้านตูม อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลทองหลางอำเภอจักราชนครราชสีมานะครับ แปลงนี้เจ้าของที่ดินต้องการขายในราคา หนึ่งจุดสอง ล้านบาทนะครับหนึ่งล้านสองแสนบาท สามารถต่อรองราคาได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะทำกิจการนะครับอยู่ติดกับถนนสี่เลน สามารถมาสร้างโกดังนะครับเปิดกิจการร้านค้าร้านขายวัสดุก่อสร้างหรือว่าจะเป็นอู่ซ่อมรถก็เหมาะนะครับ หรือท่านใดต้องการที่จะเก็บไว้เพื่อทำกำไรในภายภาคหน้าก็ได้นะครับ แปลงนี้ถือว่าราคาไม่แพงนะครับเปรียบเทียบกับ ที่ดินบริเวณรอบๆนะครับติดกับถนนสี่เลนเช่นเดียวกันนะครับแปลงนี้ถือว่ายังราคาถูกมากนะครับ บริเวณข้างเคียงจะขายกันอยู่ที่ไร่ละสองล้านบาทนะครับ แปลงนี้ขายอยู่ไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับต่อรองราคาได้อีกนะครับ รูปแปลงที่ดินนะครับถ่ายจากด้านหลังจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับหน้ากว้างสี่สิบเมตร ลึกหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรนะครับ ด้านข้างนะครับด้านข้างติดกันก็จะเป็นที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับเป็นนสสามกคุดเขียว ก็ขายเช่นเดียวกันนะครับเป็น อของญาติญาติกันนะครับ เนื้อที่เกือบสิบไร่นะครับ ราคาไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาทเช่นเดียวกัน นี่นะครับคือบริเวณด้านท้ายแปลงนะครับด้านท้ายแปลงจะมีเสาปูนปักไว้นะครับเป็นแถวเป็นแนวไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับหลักเขตค่อนข้างชัดเจน เดี๋ยวผมจะพาขับรถนะครับเพื่อเข้ามายังบริเวณแปลงที่ดินนะครับดูบริเวณรอบๆนะครับก่อนจะถึงแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นคลิปวิดีโอตัวเดิมที่ได้ถ่ายทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ และได้เคยนำเสนอไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เรามาอยู่ที่ตำบลทองหลางนะครับอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา จะพาไปดูที่ดินติดถนนสี่เลนเส้นนี้นะครับอยู่ขาเข้าเมืองโคราชนะครับ ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับมาตามถนนเส้น สองสองหกนะครับเส้นเพชรมตุคาเส้นนี้นะครับ มาอีกประมาณยี่สิบแปดกิโลเมตรนะครับจะมาถึงแปลงที่ดินของเรา แปลงนี้จะอยู่ใกล้ๆกับอบต.ทองหลางนะครับใกล้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับตำบลทองหลางนะครับ เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่ สามไร่สองงานสิบสามตารางวานะครับ แปลงนี้จะมีหน้ากว้างติดถนนสี่เลนเส้นนี้ประมาณ หนึ่งเสาไฟฟ้านะครับหรือประมาณสี่สิบเมตรนะครับลึกเข้าไปข้างในประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเมตรนะครับ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับยาวเข้าไปด้านในนะฮะ แปลงนี้จะอยู่ ใจกลางหมู่บ้านนะครับ จะมีหมู่บ้าน ล้อมรอบนะครับประมาณสิบหมู่บ้านนะครับ อยู่ห่างจากอบต.ทองหลางมาประมาณห้าร้อยเมตรนะครับห่างจาก ที่ว่าการอำเภอจักราชนะครับประมาณสิบกิโลเมตรนะครับ จะอยู่เขตติดต่อกับอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่ก่อนถึงตัวที่ว่าการอำเภอจักราชนะครับ อยู่ก่อนถึงอำเภอจักราชประมาณสิบกิโลเมตรนะครับต่อจากแปลงที่ดินของเราไป ที่ดินแปลงนี้นะครับอาจจะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณยี่สิบแปดกิโลเมตร ห่างจากโรงเรียนมัธยมนะครับ เป็นโรงเรียนมัธยมภายในตำบลทองหลางนะครับห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณแปดร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับคือบริเวณแปลงที่ดินของเรานะครับแนวเขต จะอยู่บริเวณเสาไฟฟ้าด้านหน้านะครับ มาจนถึง รถยนต์ของเราที่จอดอยู่นะครับประมาณสี่สิบเมตรนะครับหน้ากว้าง ตรงไปจะเป็นที่ว่าการอำเภอจักราชนะครับห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณสิบกิโลเมตร ที่ดินของเราจะอยู่บริเวณนี้นะครับจะเป็นบริเวณ แนวป่าหญ้านะครับ ยาวเข้าไปด้านในประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเมตรนะครับ สำหรับแนวเขตที่ดินนะครับบริเวณด้านหน้าจะมีเสาไฟฟ้านะครับ ที่ดินจะยาวตามแนวต้นไม้นะครับทางด้านทิศตะวันตก สำหรับทางด้านทิศตะวันออกนะครับจะมีแนว ไร่มันสำปะหลังนะครับจะมีหลักเขตของแปลงข้างเคียงอยู่นะครับมีนะครับคือหลัก เสาคอนกรีตที่อยู่ด้านข้างฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของแปลงที่ดินของเรานะครับ ติดกับแนวไร่มันแปลงนี้เลยนะครับ ยาวเข้าไปด้านใน ที่ดินที่เราจะพามาดูวันนี้เป็นแปลงป่าหญ้านะครับบริเวณนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่สูงระดับเดียวกับถนนสี่เลนนะครับ ถนนที่เราวิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นที่สูงนะครับเหมาะสำหรับ สร้างบ้านสวนได้นะครับที่ดินไม่ต้องถมดินนะครับสามารถสร้างบ้านได้เลย หรือท่านใดต้องการที่จะมาทำธุรกิจอยู่ติดกับถนนใหญ่นะครับแปลงนี้ เนื้อที่สามไร่สองงานสิบสามตารางวานะครับไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะฮะ แนวเขตฝั่งนี้นะครับทางด้านทิศตะวันตกจะเป็นแนวต้นไม้นะครับยาวตลอดแนวเลยนะครับ แปลงนี้เจ้าของที่ดินตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับสามารถเปรียบเทียบราคากับแปลงข้างเคียงได้นะครับที่ดินบริเวณนี้ ตั้งราคาขายกันไว้ที่ไร่ละประมาณสองล้านบาทนะครับแปลงนี้ขายไม่แพงนะครับขายถูกกว่าแปลงอื่นๆนะครับ ปัจจุบันนะครับไม่ได้ไม่ได้ให้ชาวบ้านเช่าทำประโยชน์นะครับจะมีหญ้าขึ้น รกๆหน่อยนะครับ สามารถมาเกตเกลี่ยนะครับปรับพื้นที่นะครับให้ที่มีความสวยงามนะครับถ้าเราปรับพื้นหญ้าพื้นต้นไม้ออกแล้วนะครับที่ดินของเราจะสวยงามมากนะครับ ด้านหน้าของเราจะเป็นอบต.ทองหลางนะครับอยู่ติดกับสถานี อนามัยนะครับหรือเรียกกันว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับตำบลทองหลาง สำหรับที่ว่าการอำเภอจักราชจะอยู่เลยที่ดินของเราไปประมาณสิบกิโลเมตรนะครับจะเป็นที่ว่าการอำเภอ แปลงนี้จะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมายี่สิบแปดกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสามารถทักไลน์ขอพิกัดนัดดูแปลงที่ดินของเราได้นะครับแปลงนี้ ทำเลค้าขายได้นะครับทำธุรกิจเปิดอู่เปิดโกดังได้นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ